สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มาทานด้วยกันนะคะ มีข้าวเปล่านิดนึง เอ๊ะรู้สึกว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวอีกนิดนึง เห็นละ เห็นข้าวเปล่าละ ทานก๋วยเตี๋ยววันนี้ มีมะม่วงเหมือนเดิม <laughs> อันนี้คือชามะนาว ชามะนาว อร่อยนะ ทานด้วยกันเนาะ วันนี้อยากทานก๋วยเตี๋ยว ออกไปซื้อมาตะกี้นี้ ฝนก็จะตก เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ร้าน ร้านนี้เขาบอกแกบอกว่าแกเปิดขายมาทั้งหมด ตั้งแต่แกเป็นสาวๆอ่ะ <laughs> ตอนนี้ ลุงแกแปดสิบละ แปดสิบแล้วแกบอกว่าขายมาตั้งสี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้งก็บอก <laughs> พี่ไปกินบ่อย แกทำอร่อย ไม่พลาดอ่ะ ลูกชิ้นก่อน <laughs> พี่จะทานไม่เก่งนะจะเป็นคนทานไม่เก่ง พวก หมูพวก เนื้อนี่ไม่ทานเลย หมูก็นิดหน่อย แต่จะเน้นไปทางปลา เป็นคนทานไม่เก่งอะ อยากทานต้มตำนะ แต่ว่าก็ทานได้นิดหน่อย <laughs> แต่ถ้าจะให้มาแบบเผ็ดๆเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าพี่ไม่ทานเผ็ด ทานกับข้าวด้วย โบราณโบราณนิดนึง ทานก๋วยเตี๋ยวกับข้าว ตอนเป็นเด็กๆอ่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนาะ แบบถ้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงนึงเนี่ย ก็จะมาทานกันทั้งครอบครัวเลย ทานกับข้าวเปล่า พ่อแม่สอนไว้ <laughs> พี่พลอยก็เลย ติดมา ติดมากับที่ว่าแบบถ้ากินข้าวกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีมะม่วงด้วย <laughs> ไม่มีใครเหมือนพี่พลอยหรอก ทานข้าวกับมะม่วงทานข้าวกับก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไม่ผิดหวังเลย <laughs> จะเป็นร้านเล็กๆ เป็นบ้านของเขาเองเนาะเขาอยู่ของเขาเองเป็นที่ของเขาเองที่เล็กๆอย่างนี้ก็โอ้โหแพงจะตายพัทยา เมืองเงินเมืองทอง <laughs> แต่ตอนนี้ก็เงียบ เมื่อวานพี่พลอยไป ไปถ่ายที่หาด หาดซอยเก้าซอยเก้าใช่แล้วหาดซอยเก้า มีแต่นกเดี๋ยวพี่พลอยจะลงคลิปให้ดูพี่พลอยถ่ายไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิปให้ดู เขาไม่ให้เขาไม่ให้คนเดินลงไปแล้วไงมีแต่นก <laughs> เขายังปิดอยู่ อากาศร้อนเนาะ ข้างนอกร้อนมากเลยพี่ออกไปตะกี้เนี้ย เข้ามา ขนาดเปิดแอร์นะเนี่ย เปิดแอร์ก็ยังร้อน ค่าไฟเยอะมาก เมษาพฤษภาเนี่ยค่าไฟเยอะมากกลางวันพี่พลอยก็เปิดนะแอร์เพราะว่าถ้าร้อนนะพี่พลอยก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องเปิดแอร์กลางคืนนี่ทั้งคืนอยู่แล้ว <laughs> กลางวันอีก เดือนที่แล้วค่าไฟก็เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันร้อนนะเนาะ ก็ต้องเปิด ทุกปีอะค่าไฟประมาณเมษาพฤษภาเนี่ยจะเยอะทุกปี มันก็จะเยอะประมาณ สองสาม เดือน วันนี้ ตอนเย็นๆว่าจะออกไปหาทำคลิปอีก ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเดี๋ยวดูก่อน ช่วยฝากติดตามช่องพี่พลอยนิสา แฟมิลี่ด้วยนะคะ ซับยังน้อย ซับยังน้อย หลุดทุกวัน ถึงซับยังน้อยก็ยังหลุด <laughs> ไม่รู้จะทำไงเนาะ สู้ๆไป ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำ พยายามทำถูกกฎ โฆษณาพี่พลอยก็ไม่ข้าม ของพี่ๆเขา ตอนนี้เริ่มรู้กฎแล้วไง พอเริ่มรู้กฎแล้วเราก็ แต่ว่าก็ยัง <laughs> ซับก็ยังน้อย <laughs> ไม่ค่อยเพิ่ม พี่พลอยจะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มให้เพื่อนน่ะ เพิ่ม <laughs> เดี๋ยวไม่ทราบว่าเพื่อนก็เขาคงจะเพิ่มให้เราเหมือนกันนั่นแหละ แต่แบบว่าอาจจะเข้ามาแบบไม่ถูกต้อง แบบจะแบบว่าเข้ามาแล้วแบบไม่ดูคลิปให้จบก่อนอะไรแบบเนี้ย พอไม่ดูคลิปแล้วทีนี้มันก็คือว่า ดูนิดเดียวแล้วก็แบบ มันอาจจะดูไม่ดูก็ได้หรือว่าจะดู <coughs> ดูนิดหน่อยแล้วก็กดเลยอย่างเงี้ย ทาง ถ้าทาง ทาง YouTube เข้ามาตรวจสอบทีหลัง ก็หลุด หลุดทั้งสองคน <laughs> เสียเวลาทั้งสองคน เครียดอยู่นะ เครียดแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรในเมื่อ อยากจะทำเนาะ บางทีเราก็ทำไม่ค่อยถูกกฎของ YouTube เขา รุ่นพี่ๆเขาเมื่อวานนี้ก็ฟังรุ่นพี่เขา รุ่นพี่เขาก็บอกอยู่ <laughs> บอกถ้ายังไงพยายามดูคลิปสักสี่ห้านาทีค่อยกดติดตาม แต่ของพี่พลอยไม่อย่างนั้นสิ ของพี่พลอยดูของเขายาวเท่าไหร่ก็จบ <laughs> ยาวเท่าไหร่ก็ดูให้จบแล้วโฆษณาเขาบอกรุ่นพี่เขาโฆษณาเข้าแล้วเนาะพี่พลอยก็ดูเขาจนจบนะโฆษณา พี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆอ่ะเพื่อนรุ่นพี่เขาแบบ เขามาอธิบายให้ฟังก็ ก็ดีอะค่ะพี่พลอยฟังอยู่ ก็เขาอธิบายให้เราฟังเราก็ จำไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปเอาไปใช้ อืมอร่อยจะหมดละ <laughs> ชิ้นหมูหลุดปาก ชิ้นหมูหลุด เมื่อกี้พี่แล้ว ไปถ่าย ไปถ่ายรุ่นพี่เขา ไปถ่ายเพราะแบบฝรั่งเขานั่งกันอยู่เนาะเขาก็โบกมือให้เราอย่างเงี้ยเราก็หันกล้องไป หันกล้องไปถ่าย ทางเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ให้ถ่าย บอกมันไม่ดีมันหดหู่แต่ว่าฝรั่งเขาเซฮัลโหลเราอะเนาะก็หันกล้องไปหาเขา ก็เข้าใจเขาอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาก็ ให้ถ่ายบางคนเขาก็ไม่ให้ถ่ายก็เข้าใจอยู่ <laughs> ก็ระวังอยู่เหมือนกัน <laughs> ที่ก็โดนโดนว่าอะไรเงี้ยโดนว่าก็ เราขอโทษเขา <laughs> บางทีเขาก็ไม่อยากจะให้เราถ่ายเขาเนาะ แต่น้อยคนอะน้อยคนโดยมากเขาจะ โบกมือให้ฝรั่งเห็นเราเดินไปเงี้ยโอ้โหโบกมือให้ได้ยกมือให้เลย สวัสดีเราอีกต่างหาก ชามะนาวอร่อย <laughs> ไว้เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้พี่พลอยพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พลอยด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปพี่พลอยให้จบก่อนนะ แล้วค่อยติดตามเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานอีกนิดนึง ก็จะอิ่มละ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย